Supernatural ซีซั่น1ตอนที่ 7 Hookman ก่อนจะไปรับชมฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เปิดเรื่องมาที่หอพักสตรีทีต้ามหาวิทยาลัยอีสเทิร์นไอโอวาเราเห็นเด็กผู้หญิงสองคนกำลังคุยกันเรื่องเสื้อผ้าในห้อง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อลอรี่ ลองสวมเสื้อที่เพื่อนร่วมห้องให้มา แล้วก็ไปพบแฟนหนุ่มของเธอ ถนนไนส์ใหม่ใต้สะพานยามค่ำคืน รถขับเคลื่อนสี่ล้อคันหนึ่งจอดเทียบข้างทาง เราเห็นลอรี่กับริชแฟนหนุ่มของเธอ ทั้งคู่เริ่มจูบกัน แต่โทรศัพท์ของลอรี่ดัง เป็นพ่อของเธอ เธอจึงไม่รับสายและยังคงจูบต่อไป ริชพยายามสอดมือเข้าไปใต้เสื้อของลอรี่ เราเห็นร่างหนึ่งอยู่ในเงามืดกำลังมองดูอยู่ เขามีตะขอเกี่ยวและขูดมันไปตามป้ายถนนสองป้ายใกล้ๆ ก่อนจะหายลับไป ริชและลอรี่ได้ยินเสียง ริชจึงรีบไปตรวจสอบ มีบางสิ่งที่มองไม่เห็นโจมตีรถ เราเห็นยางแตกและมีรอยขีดข่วนยาวๆบนตัวถังรถ ลอรี่ขังตัวเองอยู่ในรถแล้วกรีดร้อง สักพักหนึ่งเมื่อเสียงเงียบลง ลอรี่ก็ลงจากรถและพบร่างของริชห้อยหัวลงมาจากสะพาน เลือดไหลนองใต้ร่างของเขา นอกร้านกาแฟตอนกลางวัน ดินและแซมยังคงสืบหาข้อมูลเกี่ยวกับพ่อของพวกเขา แซมวางสายจากโทรศัพท์สาธารณะ ดินจึงให้เขาดูข่าวจากหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับการโจมตีรถยนต์ที่มองไม่เห็นในไอโอวา พวกเขาจึงตัดสินใจสืบสวนเรื่องนี้ มหาวิทยาลัยอีสเทิร์นไอโอวา ดินและแซมเดินทางมาถึง และแสร้งทำเป็นพี่น้องร่วมชมรมจากต่างรัฐ พวกเขาขอห้องพักในบ้านพักของชมรม และถูกจัดให้อยู่กับชายคนหนึ่งชื่อเมิร์ฟ พวกเขาถามเขาเกี่ยวกับคดีฆาตกรรม และเขาเล่าว่าริสอยู่กับลอรี่ โซเรนสัน แฟนสาวของเขาในคืนที่เขาเสียชีวิต เขายังบอกอีกว่าลอรี่เป็นลูกสาวของบาทหลวงประจำท้องถิ่น โบสถ์ บาทหลวงโซเรนสันกำลังทำพิธีของริสอยู่พอดี ดีนและแซมเดินเข้ามา พวกเขารอและคุยกับลอรี่หลังจากนั้น พวกเขาถามคำถามต่างๆ และแซมบอกเธอว่าเขารู้ว่าเธอรู้สึกอย่างไรที่เห็นคนเจ็บปวด ลอรี่แนะนำให้พวกเขารู้จักกับพ่อของเธอ ดีนเบี่ยงเบนความสนใจบาทหลวง ขณะที่แซมถามลอรี่เพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้น ห้องสมุด แซมและดีนพูดคุยถึงตำนานฮุกแมน และศึกษาบันทึกการจับกุมย้อนหลังไปถึงปี 1851 แซมพบคดีที่นักเทศน์ชื่อเจคอบคาน ที่สูญเสียมือไปจากอุบัติเหตุ ได้ฆ่าโสเภณี 13 คนในปี 1862 ด้วยตะขอสีเงินที่เขาสวมไว้ที่มือ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นบนถนนไนส์ไมโรดซึ่งเป็นที่ที่ริสถูกฆ่า มหาวิทยาลัย ลอรี่ทะเลาะกับพ่อในรถ เขาอยากให้เธออยู่บ้าน แต่เธอปฏิเสธ เพราะเธอโตพอที่จะตัดสินใจเองได้แล้ว จึงกลับหอพัก เธอมุ่งหน้าไปที่ห้องที่เพื่อนร่วมห้องหลับไปแล้ว เพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวน ลอรี่จึงเตรียมตัวเข้านอนในความมืด ถนนไนส์ไมใต้สะพาน แซมและดีนตรวจสอบที่เกิดเหตุและเตรียมพร้อม ด้วยปืนลูกซองบรรจุเกลือ มันอาจจะไม่ได้ฆ่าวิญญาณของคาน แต่มันจะทำให้วิญญาณของเขาหยุด เขาได้ยินเสียงกรอบแกรบในพุ่มไม้ แต่ไม่ใช่ฮุกแมน แต่เป็นตำรวจ และพี่น้องทั้งสองก็ถูกจับกุม เช้าวันต่อมาห้องของลอรี่ ลอรี่ตื่นขึ้นมาพบว่าเพื่อนร่วมห้องของเธอนอนเสียชีวิตอยู่บนเตียงในแอ่งเลือด มีข้อความบนผนังเปื้อนเลือดเขียนว่า เธอดีใจหรือเปล่าที่ไม่เปิดไฟ ตัดมาที่สถานีตำรวจ ดีนบอกกับนายอำเภอว่าแซมเป็นไอ้โง่ และพวกเขากำลังเล่นเกมล่าผีอยู่ นายอำเภอเชื่อเรื่องที่เกิดขึ้นและปล่อยพวกเขาไป ทันใดนั่นเอง ตำรวจก็วิ่งออกจากสถานีตำรวจและขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว แซมและดีนตามไปและพบที่เกิดเหตุใหม่ ลอรี่อยู่ที่นั่น และตำรวจคิดว่าเธอมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ พวกเขายอมให้พ่อของเธอพาเธอกลับบ้านอย่างไม่เต็มใจ หลังจากที่เขายืนยันว่าจะต้องจับกุมเธอหรือปล่อยเธอไป ในขณะเดียวกัน แซมและดีนปีนเข้าไปหน้าต่างเพื่อตรวจสอบที่เกิดเหตุ จากกลิ่นและสัญลักษณ์รูปไม้กางเขน พวกเขาบอกว่ามันคือวิญญาณฮุกแมนคลาสสิก ทั้งคู่กลับออกไปข้างนอก และเชื่อว่าเป็นวิญญาณของเจคอบคานที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ตอนนี้พวกเขาต้องหาศพ โรยเกลือและเผามัน แซมบอกว่าคานต้องอยู่ที่สุสานโอนอร์ทในหลุมศพที่ไม่มีชื่อ งานปาร์ตี้มหาวิทยาลัย แซมโชว์บทความให้ดีนดูทั้งในปี 1932 และ 1967 เกี่ยวกับบาทหลวงที่กล่าวหาก่อเหตุฆาตกรรมด้วยอาวุธมีคม พวกเขาคิดว่าพ่อของลอรี่กำลังเรียกฮุกแมนมา หรือไม่ก็ฮุกแมนกำลังเกาะกินอารมณ์ที่ถูกกดทับของบาทหลวง และกำลังดูดซึมอารมณ์นั้นอยู่ ดีนจึงไปหาหลุมศพที่ไม่มีชื่อของฮุกแมน ขณะที่แซมคอยจับตาดูลอรี่ สุสานยามค่ำคืน ดีนกำลังค้นหาและรู้สึกเหมือนมีคนกำลังจ้องมองเขาอยู่ เขาพบหลุมศพที่มีสัญลักษณ์สลักเหมือนกับบนผนังห้องนอน เขาจึงเริ่มขุด พร้อมกับพูดติดตลกว่า ครั้งหน้าขอให้ไปดูบ้านของสาวน่ารักบ้างนะ บ้านของลอรี่ แซมกำลังมองลอรี่อยู่ข้างนอก เขาเห็นลอรี่กำลังทะเลาะกับพ่อผ่านหน้าต่าง จากนั้นไฟก็ดับลง ลอรี่จึงเดินตามแซมไป เขาบอกเป็นห่วงเธอ สุสาน ดีนโรยเกลือและเผากระดูกของเจคอบคานแล้วกล่าวว่า ลาก่อนท่านนักเทศน์ บ้านของลอรี่เพิ่งรู้ว่าพ่อของเธอกำลังมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว และเห็นได้ชัดว่าเธอรู้สึกไม่พอใจ บอกว่าพ่อของเธอเป็นคนหน้าไหว้หลังหลอก และกำลังต่อต้านพระเจ้า เธอกอดแซมแล้วจูบเขา ครู่ต่อมาแซมก็ผลิออกและบอกว่าเขาทำต่อไปไม่ได้ พ่อของลอรี่ออกมาเรียกเธอเข้าไป แต่ทันใดนั้นเองฮุกแมนก็ปรากฏตัวและโจมตีเขาจากด้านหลัง ลากเขาเข้าไปในบ้าน แซมไล่ตามด้วยปืนลูกซองและหยุดฮุกแมนไม่ให้เข้าฮุกแมนหายไป โรงพยาบาล พ่อของลอรี่กำลังรับการรักษาตัว แซมเล่าเรื่องฮุกแมนให้นายอำเภอฟัง โดยไม่ได้บอกข้อเท็จจริงที่ว่าเขาเป็นผี ดีนมาถึงและพวกเขาก็คุยกัน แซมอยากรู้ว่าทำไมดีนไม่เผากระดูก เพราะฮุกแมนยังอยู่ ดีนบอกว่าเขาทำแล้ว และพวกเขาก็รู้ว่าต้องตามหาและทำลายฮุกแมน พวกเขายังรู้ว่าฮุกแมนกำลังเกาะติดลอรี่ไม่ใช่พ่อของเธอ ดีนพูดว่า เตือนผมด้วยนะครับว่าอย่าทำให้ผู้หญิงคนนี้โกรธ ห้องสมุด พี่น้องทั้งสองค้นคว้าบันทึกในเรือนจำและพบว่าตะขอเกี่ยวนั้นถูกส่งกลับไปที่โบสถ์เมื่อปี 1862 ซึ่งเป็นโบสถ์ของพ่อของลอรี่ แซมพบว่าตะขอเกี่ยวนั้นถูกตีใหม่โดยโบสถ์แต่ไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไร ตัดมาที่โบสถ์แซมและดีนมาถึงและค้นหาสิ่งของที่เป็นเงิน พวกเขาโยนทุกอย่างลงในเตาเผาของโบสถ์มีเสียงดังขึ้นชั้นบน พบว่าเป็นลอรี่ แซมอยู่กับเธอ ขณะที่ดีนกลับไปหลอมเงินต่อ ลอรี่โทษตนเองถึงการปรากฏตัวของฮุกแมน และร้องไห้ ซึ่งก่อให้เกิดความแค้นต่อตัวเองที่จะเรียกฮุกแมนออกมา แซมพยายามปลอบใจเธอ แต่ฮุกแมนก็ปรากฏตัวอีกครั้งและโจมตีพวกเขา พวกเขาวิ่งหนี และแซมพยายามปกป้องลอรี่ แต่ถูกเกี่ยวที่แขน ดีนมาถึงที่เกิดเหตุและยิงฮุกแมนด้วยเกลืออีกครั้ง เขาหายไป และพวกเขาก็รู้ว่าเงินจากฮุกแมนยังไม่ละลาย มันคือไม้กางเขนที่คอของลอรี่ มรดกตกทอดของโบสถ์ที่พ่อของเธอมอบให้เธอ ดีนนำไม้กางเขนไปละลาย แล้วมอบปืนลูกซองให้แซม แซมพยายามต่อสู้กับฮุกแมน แม้ว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บ แต่ผีก็เอาปืนไปและกำลังจะฆ่าพวกเขาเมื่อไม้กางเขนละลายในเตาเผา ฮุกแมนก็หายไปพร้อมกับประกายไฟ ข้างนอก ดีนกำลังเล่าเรื่องให้นายอำเภอฟัง แซมกำลังให้หน่วยการแพทย์ฉุกเฉินดูแลแขนลอรี่อยู่ที่นั่นและขอบคุณแซม ดีนขึ้นอิมพาล่าและมองดู เขารู้ว่าแซมชอบลอรี่ แซมขึ้นรถ ดีนบอกว่าพวกเขาพักที่นั่นได้ แต่แซมส่ายหัว และทั้งสองก็ขับรถออกไป